ครับ จ๋า
อ่ะ
เอาเลยอ่ะปั้นจั่นช่วงนี้เห็นว่างานชุก
ครับ ก็มันตอนนี้ถ่ายละครอยู่2เรื่องแล้วก็กำลังเปิดเรื่องใหม่ครับผมอีกเรื่องหนึ่งแล้วก็มีพิธีกรรายการชีวิตดีๆด้วยแล้วก็ที่เหลือก็รับอีเวนต์นี่แหละครับอีเวนต์ก็ ไม่ได้เยอะมากครับผมแต่ว่ามันก็เราก็พยายามจัดคิวให้มันได้กับละครที่มันค่อนข้างแน่นนะฮะ
แน่น7 วันเลยไหมคะ
ตอนนี้7วันครับ7วัน
ไม่มีเวลาพักอะไรอย่างงี้
มันก็มีเวลานะบางทีแบบว่าตอนนี้ก็พยายามเข้าฟิตเนสเข้า weight อะไรอย่างเงี้ยเพื่อแบบรอที่จะเตรียมตัวกับละครเรื่องใหม่เพราะว่าจะเจอกับ นักแสดงหินหลายคนก็เลยต้องแบบว่าพยายาม push ตัวเองขึ้นมานิดนึง
โชว์หุ่นโชว์กล้ามไหมคะ
ใหม่นี้เรื่องอะไรพี่ปั้นเรื่องใหม่รักเทวดา
ไม่ใช่เพิงรักเพิงแค้นนะฮะแต่ว่าคือ มันไม่มีโชว์หุ่นหรอกแต่ว่าด้วยภาพรวมเวลาใส่เสื้อผ้าหรืออะไรแบบนี้จะได้ดูโตเป็นผู้ใหญ่มากขึ้นครับ
คือต้องไปเรียน acting เพิ่มอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
ของผมเป็นเรื่อง พัฒนาร่างกายมากกว่าแล้วก็ส่วน acting ก็อันนั้นมันต้องทำการบ้านศึกษาตลอดอยู่แล้วฮะ
เล่นกับใครอ่ะพี่ปั้น
ตอนนี้ที่มีพี่ศิริต้านะฮะมีพี่จุ๋ยแล้วก็พี่บอย
อ๋อที่ไปอ่านบทกันวันนั้น
ครับ ใช่ที่ไปอ่านบทกันวันนั้นครับ
แต่ก็สงสัยว่าทำไมถึงแบบ ไม่ค่อยลงรูปคู่กันสักที
อ่ะทำงาน ทำงานเยอะเก็บตังค์เก็บของไหน
เก็บตังค์ทำอะไรหรือเปล่า
เก็บตังค์ทำอะไรหรือเปล่า มันไม่มีเวลาใช้ตังค์ใช่
ก็เลยต้องมีคนช่วยใช้
เราก็เก็บไว้ในภายภาคหน้า เผื่อมันมีศึกสงคราม ก็จะได้เตรียมตัวไว้นะใช่ก็ผมก็ที่จริงคือ เดิมทีเพิ่งมีงานเยอะก็ขอได้เก็บบ้างนะฮะบ้านยังผ่อนไม่หมดเลย
เออ
ใช่ไหม
เก็บไว้เลี้ยงใครไหมพี่ปั้น
ฮะเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่นะสิ
เออ
ทุกคนก็ต้องเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่นะ
เอาแล้วเรื่องอนาคตล่ะคะอนาคตตัวเองล่ะคะ
เรื่องอนาคตนะฮะผมอยู่กับปัจจุบัน ไม่อยู่กับอดีตและไม่อยู่กับอนาคต
แล้วปัจจุบันตอนนี้โอเคไหมคะ
แล้วคนปัจจุบันเป็นยังไง
โอเคดีครับ
อ่ะเริ่มเก็บเงินในบัญชีเพื่อใครหรือยังคะ
ไม่เพื่อครอบครัวใครจะมาเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวเขาก็เป็นเจ้าของบัญชีนั้น แต่ส่วนจะเป็นใครก็ไม่รู้ไง
เอาใช่คุณปิ่มไหมล่ะคะ
อะไรนะฮะ
ใช่คุณปิ่มไหมล่ะคะ
ชื่อใครนะฮะ
คุณปิ่มไหมคะ
พี่พูดไม่ชัดอ่ะ
คุณปิ่มมากค่ะคุณปิ่ม
ปิด
ใช่ไปสืบมาดีๆชื่อนี้เหรอ พี่ฝน
ถ้าไม่ใช่ก็บอก
ฮะ
ถ้าไม่ใช่ก็บอก
เดี๋ยวลง
ฮะ
นะ
ทายาทเรือด่วน
ฮะ
ทายาท
โอ้โหร้ายกาจ
ข้ามมหาราชไงคะ
ข้ามมหาราช
ก็ดีฮะ
กี่ปีแล้วคะปั้น
สาม
3 ปีฮะ 3-4 ปีฮะรู้จังอ่ะ
แต่เราก็ไม่ค่อยโพสต์รูปคู่อะไรอย่างนี้เลยเนาะไม่ค่อยได้เห็น
คือแฟนๆเขาอยากจะโฟกัสทางละครมากกว่าใช่แต่ว่าก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรแฟนของแฟนคลับเขาโอเค
อ่ะพอตอนนี้เราเป็นกงปั้นแล้วเขาเข้าใจ
ของปั้น
กงปั้นเหรอ กงไอ้คำว่ากงปั้นเนี่ยไม่มีใครเข้าใจผมหรอก ผมเข้าใจกับพี่ฝนผู้จัดการผมกัน2คนคือผมเห็นเฮียกงเขาเป็นไอดอลนะฮะผมก็ติดตามวันเกิดเขาเพิ่งก็ผ่านไปนะฮะผมก็แค่แบบว่า ใครเท่ใครหล่อเราก็อยากเหมือนเขาบ้าง
อ๋อ
แต่มันก็ทำได้แค่ปลายเล็บ นะฮะ
พี่ปิ่มที่เขารู้ไหมว่าเราชอบกง
ทุกคนรู้ว่าผมชอบกงยูครับผม
อย่างช่วงนี้เราฮอตขึ้นอะไรอย่างเงี้ยเขาโอเคไหมไว้ใจเราไหมแบบมีสาวๆคนอื่นเข้ามา
ฮะ ปกติครับไม่มีฮะไม่มีเรื่องชู้เป็นเรื่องปกติของผู้ชายนะฮะบางทีมันเป็นโรคด้วยฮะมันเป็นโรคผมเคยเห็นโรคผู้ชายสองบุคลิกไหมฮะ นะฮะเป็นคนรักเดียวใจเดียวแต่พอเป็นอีกบุคลิกหนึ่งก็เจ้าชู้ มันเป็นป่วยนะฮะนี่มันเป็นป่วย
คือเราจะบอกว่าเรารักเดียวใจเดียวใช่ไหม
แน่นอนครับ แต่ส่วนอาการป่วยมันจะขึ้นอยู่กับใครก็น่าอีกเรื่องนึงฮะ
ปั้นจั่นขออนุญาตถามมันก่อนหน้านี้มันมีกระแสข่าวว่าเราลงรูปคู่กับพี่คริสจน
ครับ
ปิ่มไม่พอใจทะเลาะกันจนหลังๆก็
คือเขาต้องอันนี้ขอบอกเลยว่าเขาไม่ได้มีปัญหาอะไรเลย ผมต้องบอกว่าที่จริงอ่ะหลังจากที่เราจบละครกันไปอ่ะเราก็ต้องห่างกันไปเพราะว่าหนึ่งต่างคนก็ต่างทำงานในขณะที่ผมไม่ได้เจอหรือว่าไม่มีงานคู่กันเนี่ยถ้าลงมันก็แปลกๆเหมือนกันเนาะนะฮะแล้วมันก็จะแบบคือต้องบอกอย่างแรกว่า เรา ตอนละครออนเนี่ย เราก็ PR เราก็มีกระแสเราก็ไอ้นี่แหละแต่เราไม่ได้อยู่ด้วยกระแสนี่เราอยู่ด้วยผลงานนะฮะฉะนั้นใครจะเป็นคู่จิ้นกระแสอะไรยังไงผมไม่รู้แต่ว่าผมเมื่อจบละคร ผมก็เป็นพี่น้องแกเหมือนเดิมแต่ว่าไอ้คำว่าจิ้นผมก็อยากจะไปจิ้นกับนางเอกคนใหม่เรื่อยๆเพราะผมเป็นผู้ชายหลายบุคลิกครับผม
จริงๆแล้วเขามีถามบ้างไหมคะว่าแบบจริงๆแล้วมันจิ้นกันจริงๆหรือว่าจิ้นกันแค่ในจอสำหรับตัวพี่เองอะไรอย่างเงี้ย
ฮะ ไม่มีนะฮะไม่มีเพราะเขารู้ฮะเขารู้เขาเชื่อใจเราครับ
เขาเชื่อใจเรา
อย่างที่เราลงรูปหวานๆกับพี่คริสเขาโอเค
ไม่มีปัญหา
โอเคใช่ไหม
ผมทำในที่แจ้งนี่ครับผมนะฮะมันไม่มีอะไรนี่ฮะแล้วก็ทุกคนก็เห็นมันเป็นเกี่ยวกับละครนะฮะไม่มีอะไรเลย
3 ปีแล้วจะเปิดตัวให้ได้เห็นหน้าค่าตากันชัดๆเลยอ่ะ
โอ้โห มันก็บอกยากเพราะว่า ผมเองอ่ะเหมือนที่ผมพูดตลอด ผมก็ยังเขาให้เปิดตัวใครสักคนผมก็ไม่กล้าเพราะตัวผมเองก็ยังไม่ stable ไม่หมายถึงแบบว่าทั้งเรื่องงานเรื่องชีวิตเรื่องอะไรด้วยแล้วถ้าวันหนึ่งผมเป๋ขึ้นมาผมก็ไม่อยากทำให้ใครคนใดคนหนึ่งเขาเสียชื่ออะไรแบบนี้
ก็คืออยากทำอนาคตตัวเองให้มั่นคงก่อน
ใช่ใช่ถ้าทุกอย่างมันจะเป็นไปอย่าง ถ้ามันจะเกิดขึ้นเนี่ยเดี๋ยวมันก็เกิดขึ้นเองผมไม่ได้แบบว่า ไม่ได้ปิดบังอะไรอยู่แล้วใช่ไหมไม่ได้แอบอะไรเงี้ย
คือถ้าเปิดก็คือแต่งเลย
ก็คงจะเป็นอย่างนั้นแต่ว่าเราก็ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่ไง แล้ว
ตั้งใจไหมว่าอีกสักกี่ปีพร้อมจะเปิดทั้งคู่เลย
ไม่หมายถึงว่าไม่
อะไรนะ
พี่บ้านแต่งงานเอาแบบคุณกี่ไหมล่ะแบบว่าเปิดแล้วแต่งเลย
แต่วางไว้ชิ้นกัน
ไม่ผมอะยังรักในการทำงานอยู่ เอางี้ดีกว่า ผมแต่งพร้อมกงยูอะ
ถ้าเขาแต่งปีนี้ล่ะ
ฮะ
ถ้าเขาแต่งปีนี้ล่ะ
เขาแต่งเขาอายุเท่าไหร่แต่งอะผมแต่งเมื่ออายุนั้นเท่านั้นอะ
แล้วถ้าเขาไม่แต่ง
อ่า
ฮะ
ถ้าเขาไม่แต่งล่ะ
ผมก็อยู่แบบเฮียกงเนี่ยแหละ
เอาจริงๆเป็นเพราะทางคุณ
เขารู้จักแกไหมเนี่ย
ทางเขาเป็นมาตรทางธุรกิจหรือเปล่า
ไม่หรอกไม่หรอกไม่หรอกถ้าเกิดว่ามันมองกันในเรื่องของการทำงานหรือว่าอะไรเงี้ยมันคงไม่ได้เป็นเพื่อนหรือว่าคุยกันดูแลมาตั้งแต่แรกแล้วล่ะฮะมันเรื่องพวกนั้นมันเป็นเรื่องที่อยู่นอกองค์ประกอบทั้งหมดทั้งมวลไปแล้วครับผม
ส่วนหนึ่งที่เราไม่ยอมเปิดชัดเจนเพราะว่ากลัวมันมีผลกระทบกับแบบกระแสนิยมของแฟนๆด้วยหรือเปล่า
ไม่ใช่หรอกมันคือกระแสนิยมของ ตัวผมเองคนเดียวในเรื่องของ เป็นความเป็นผู้ชายแล้วแบบว่าเขาเป็นผู้หญิงสมมุติถ้าผมจะแบบ เปิดตัวผู้หญิงคนใดคนหนึ่งอ่ะแล้วถ้าผมเปิดไปแล้วแล้ววันหนึ่งผมแบบทำอะไรไม่ดีขึ้นมา มันเสียชื่อไงมันเสียชื่อเขาไงแล้วการที่เขาจะเดิน
แสดงว่าเราไม่ไว้ใจตัวเองด้วย
ผมเหรอก็ผมผู้ชายอ่ะ พี่ไม่รู้หรอก แต่ตากล้องอ่ะเขารู้ ใช่ป่ะพี่
เอาไปโบ้ให้เขาอีก ตากล้องคนไหน
ทุกคนนี่แหละ ใช่ป่ะแหมทำเป็นยืนกอดอก ก็ต้องมีนอกรูปบ้างแหละ
จริงๆเขาโอเค
นี่ <laughs> จะหลุดไปเรื่อยๆนะเริ่มไปไม่เป็นแล้วนะเนี่ยหามุกมากี่มุกไม่รู้แล้ว
กงยู39แล้วนะพี่ปั้นกงยู39แล้ว
อะไรนะฮะ กงยู
39แล้วพี่ปั้นจะลากถึง39
39 ก็ผมเพิ่ง30อีก9ปีไง
โอ้ ไม่นานไปเนาะ
ฮะ
ไม่นานไปเนาะ
ไม่นานหรอกพี่ไม่นาน เวลาเดี๋ยวนี้แป๊บเดียว10 ปี
มันเป็นความต้องการเขาด้วยหรือเปล่าที่เขายังไม่พร้อมเปิดตัว
มัน ผมก็ไม่เคยถามเรื่องนี้ด้วยดิ
แต่ผู้หญิงบางทีมันก็อาจจะอยากได้รับความสนใจอย่างนี้หรือเปล่า มีคิดมุมนี้บ้างไหม
ความชัดเจนอะไรอย่างเงี้ย
เขาโอเคในพื้นที่เขา แล้วผมว่าพอใจในพื้นที่ที่เขาให้ผม
ยืนยันว่าตอนนี้ความรักยัง happy อยู่
ยันยืนได้ไหม
ยัง
อ่ะยันยืน
โอเค
ยันยืน
happy
ว่า ทุกอย่างดี งานดีชีวิตดี
ความรักดี
ความรักดี ความรัก พอดี
ฮะ ความรักเป็นเรื่องของหัวใจไงจ๊ะ
ความรัก
หัวใจดีไหม
แล้วเรื่องของหัวใจหัวใจดียังเต้นอยู่ครับผม
แน่นะ
นะฮะแน่นอน
ขอบคุณค่ะพี่ปั้น